สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวันพุธที่ 22 กุมภาพันธ์ วันนี้คาดว่าตลาดน่าจะดิดกลับนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ลงมาหลุดแนวรับที่ 1570 นะครับพอหลุด 1570 ก็มีแรงขายออกมานะครับสรุปแล้วเมื่อวานนี้ลดไป 14 จุดครับปริมาณการซื้อขายยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ 44,859 ล้านนะฮะก็ มูลค่าการซื้อขายขนาดนี้ถือว่ายังไม่เยอะพอไม่เยอะเนี่ยผมคิดว่าสัญญาณตัวนี้อาจจะไม่ค่อยแม่นนะครับไม่ค่อยแม่นส่วนเมื่อวานนี้ต่างชาติก็ขายเล็กน้อยนะฮะขายประมาณ660ล้านกองทุนก็ ช่วยซ้ำเติมหน่อยนะฮะกองทุนก็ขายไป200ล้านซึ่งไม่เยอะนะครับไม่เยอะก็ กลุ่มที่ลงแรงๆก็จะเป็นหุ้นที่มีปัญหาทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นจัสมินมีไทยอินเตอร์นะครับไทยอินเตอร์น่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการตรวจสอบนะฮะ แล้วก็พวกบางกอกแอร์เวย์ที่ลงมาเยอะนะครับแล้วก็ส่วน IVL นะฮะ IVL ปตท. GC หลังจากผลประกอบการออกมาดีตามคาดหมายก็ปรับตัวลดลง ก็เรียกว่านักลงทุนช่วงนี้ จิตใจไม่ค่อยนิ่งฮะจิตใจไม่ค่อยนิ่ง Sell on good news นะครับตัวไหนกำไรดีก็ขายนะฮะตัวไหนประกาศข่าวดีแล้วไม่ขึ้นก็ขายทิ้งนะฮะตัวไหนประกาศข่าวไม่ดีก็ขายพูดได้ไงตอนนี้จิตใจนักลงทุนไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับส่วนไปดูหุ้นทั่วโลกก่อนฮะหุ้นทั่วโลกช่วงนี้ ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับน่าอิจฉามากเลยนะครับอย่างกรณีของตลาดหุ้นอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ NASDAQ S&P 500 หรือทางตอนเหนือของอเมริกาแคนาดาก็ขึ้นทำ all time high นะฮะขึ้นกันหมดทำ all time high อย่างของอเมริกาขึ้น 8 วันติดแล้วครับเมื่อวานนี้ก็จะเป็นผลประกอบการที่ประกาศออกมาในกลุ่มค้าปลีกพวก Walmart Macy's ออกมาดีนะครับแล้วก็การมองโลกในแง่ดีเรื่องของการคาดหวัง Speed of Union นะฮะของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันอังคารหน้า 28 เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยผมเชื่อว่าหุ้นอเมริกาน่าจะขึ้นเพื่อลงนะขึ้นเพื่อลงนะครับวันนี้ 22 ผมคิดว่าพอใกล้ๆ 27 28 น่าจะลงละนะครับแล้วก็วัน 28 เนี่ยผมคิดว่าพอ โดนัลด์ทรัมป์โมเสร็จก็ลงเลยนะฮะเพราะนั้นช่วงนี้อเมริกาอาจจะปรับตัวลดลงแต่ว่าการลงของอเมริกาคาดว่าถ้าเกิดอเมริกาลงนะฮะยุโรปลงเนี่ยผลกระทบต่อตลาด เอเชียอาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ส่วนไปดูอันอื่นมั่งวันนี้ปัจจัยบวกมีอีกอันหนึ่งครับเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกนะฮะน้ำมัน WTI ขึ้นมาเกือบ1เหรียญเช่นเดียวกับ Brent ฮะตอนนี้ WTI อยู่ที่ 54.42 นะครับแนวต้านอยู่แถวประมาณ 55.5 นะครับ ก็บวกอีกนิดหน่อยบวกอีก1เหรียญก็ถึงแนวต้านนะครับส่วนเบรนท์เอง 56.8 นะครับแนวต้านประมาณ 58.5 ก็บวกประมาณ1เหรียญ50 เซนต์เพราะฉะนั้นตรงนี้ WTI กับ Brent ขึ้นมาใกล้แนวต้านนะครับก็ต้องมาดูว่าผ่านได้หรือเปล่าถ้าผ่านได้ก็เป็นปัจจัยบวกนะฮะเวลาผ่านได้ต้องดูสัก 2-3 วันไม่ใช่ว่า วันนี้ทะลุระหว่างวันแล้วถือว่าผ่านไม่ได้นะฮะต้องดูประมาณผ่านแล้วต้องยืนได้ไม่ใช่ผ่านแล้วทำเป็นลูกหลอกนะฮะลูกหลอกแล้วก็ปรับลงนะฮะ เราก็มาดูอันอื่นบ้างตัวราคาถ่านหินทรงตัวฮะถ่านหิน ติดลบเล็กน้อยตอนนี้อยู่ที่นิวคาสเซิลนะครับอยู่ที่ 83.85 นะครับแต่ก็เป็นการทรงตัวระดับที่ดีดกลับขึ้นมาใน ทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบ2เดือนนะครับ มาดู ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกาบ้าง bond yield 10 ปี 30 ปีนะครับทรงตัวเหมือนกันคือไม่ขึ้นไม่ลงแสดงว่าเงินก็ไม่ไหลเข้าพันธบัตรนะฮะ bond yield 10 ปีตอนนี้อยู่ที่ 2.44 30 ปีอยู่ที่ 3.05 นะครับส่วนเงิน US ดอลลาร์กลับทิศมาแข็งค่าขึ้นนะฮะ US ดอลลาร์ Index ตอนนี้อยู่ที่ 101.3 แข็งค่าขึ้นส่งผลให้ยูโรอ่อนค่าครับยูโรตอนนี้อยู่ที่ 1.05 นะครับยูโรต่อ US นะครับเงินเยนก็อ่อนค่าอยู่ที่ประมาณ113 เยนต่อ US ดอลลาร์เหมือนกันเงินบาทกลับทิศมาแข็งค่าขึ้นฮะ 34.98 เมื่อวานนี้ 35 บาทต่อ US ดอลลาร์เงินบาทนี่ก็ดูแปลกๆดูแข็งนะฮะ ถ้าเทียบกับกลุ่มทิปด้วยกันเปโซกับรูเปียอ่อนนะฮะเปโซกับรูเปียอ่อน เพราะนั้นวันนี้ปัจจัยบวกค่อนข้างเยอะฮะตั้งแต่ราคาน้ำมันปรับขึ้นมา1เหรียญนะฮะ เงินบาทแข็งค่านะครับแล้วก็ ส่วนตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยตอนนี้ตลาดหุ้นที่ขึ้นทำ all time high ก็จะมีตลาดหุ้นสหรัฐนะครับไล่มาตั้งแต่ดาวโจนส์ NASDAQ S&P 500 ตลาดหุ้นแคนาดานะครับแล้วก็หุ้นที่ทำ new high ในรอบ2ปีนะครับ2ปีก็ทางยุโรปฮะยุโรปไม่ว่าจะเป็นเยอรมนี ฝรั่งเศสอังกฤษนะฮะยุโรปเอาที่เป็นแบบ เศรษฐกิจหลักๆนะฮะส่วนประเทศที่มีปัญหาอย่างพวกกรีซนะฮะพวกกรีซอิตาลีสเปนพวกนี้ ทรงๆฮะ sideway นะครับคือก็ไม่ได้ลงแรงถึงแม้จะมีปัญหาในประเทศก็ตามเพราะฉะนั้นไอ้มุมมองที่บอกว่าปีนี้เนเธอร์แลนด์จะมี การเมืองนะฮะเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสดูเหมือนตลาดมันไม่กลัวนะฮะ มันมีก็มีไปนะหุ้นก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับส่วน เหตุผลที่ทำให้ตลาดหุ้นยุโรปขึ้นเป็นเพราะว่าตัวเลข PMI ฮะตัวเลข PMI เดือนกุมภาพันธ์ของทางยุโรปนี่ปรากฏว่าออกมาดีกว่าที่คาดไว้อันนี้เป็น PMI ภาคการผลิตกับภาคการบริการออกมาที่ 56 จาก 54 นะฮะก็ดีกว่าที่คาดไว้ตลาดคาด 54.8 นะฮะ ก็เรียกว่าหุ้นโลกขึ้นหมดไล่มาตั้งแต่อเมริกาขึ้นเยอะยุโรปขึ้นเยอะนะฮะ ส่วนเอเชียเช้านี้เปิดบวกครับเอเชียที่ขึ้นเยอะๆก็จะมี ทำ new high ในรอบ2ปีก็จะมีเกาหลีใต้ไต้หวันนะฮะจะเห็นว่าบางทีเรามุมมองไอ้เรื่องเกี่ยวกับนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ที่จะ กระทบต่อการส่งออกของเอเชียปรากฏว่า ประเทศที่ทำ export เยอะๆเนี่ยไม่เห็นมันเป็นไรฮะอย่างเกาหลีใต้ไต้หวันพี่แกก็ขึ้นฮะไม่สนใจนะฮะหรืออย่างของจีนเองที่มีเป็นคู่อริกับทาง อเมริกาก็ขึ้นนะฮะอย่างตลาดหุ้น A share นะครับหรือว่าเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตก็ขึ้นทำ new high ในรอบ4เดือนนะครับตลาดหุ้นฮ่องกงขึ้นทำ new high ในรอบ8เดือนนะฮะแล้วก็อินเดียเองก็ขึ้นทำ new high ในรอบ7เดือนนะฮะอินเดียนะฮะอินเดียก็ขึ้นมาแรงนะครับเรียกว่า ตั้งแต่ต้นปีปีนี้ตลาดหุ้นไทยดูเหมือน underperform ฮะตลาดหุ้นไทยที่ underperform จะมี3ประเทศไทยอินโดฟิลิปปินส์นะฮะ underperform หมดเลยคือไม่ค่อยขึ้นนะครับเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าในช่วง7ปี 7-8 ปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นที่ outperform ก็จะเป็น อินโดกับฟิลิปปินส์นี่แหละครับนะฮะแล้วก็รวมทั้งไทยด้วยนะฮะก็เลยทำให้ปีนี้ตลาดหุ้นไทยค่อนข้าง underperform นะครับ แล้วก็ผลประกอบการประกาศออกมาก็เป็นไปตามคาดหมายแต่หุ้นไม่ขึ้นนะฮะ ผลประกอบการอย่างของกลุ่มปิโตรเคมีออกมาดีนะฮะตลาดก็ไม่ขึ้นคาดว่าตลาดยังคงกังวลนะฮะกังวลเกี่ยวกับการเปิดขาย IFEC นะครับคือ IFEC ตรงนี้ติด SP มาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับก็เริ่มมีรายย่อยไปรวมพลนะฮะรวมพลขอให้ตลาดเปิดขายนะครับ ซึ่งเปิดมาต้องระวังฟลอร์นะครับเพราะว่าประเด็นของ IFEC อาจจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับการจุดชนวนของการไม่ roll over ตราสารหนี้ที่เป็น non rating นะครับ non rating หมายความว่าในช่วงที่ผ่านมาเป็นจำนวน 4-5 ปีเนี่ยมีบริษัทที่เป็น non rating นะฮะมีการออกตราสารหนี้กันเยอะแล้วก็ขายนักลงทุนนะครับผลตอบแทนดีฮะผลตอบแทนจะมากกว่า 4% ช่วงนั้นดอกเบี้ยมันต่ำใช่ไหมฮะทุกคนก็เข้าไปซื้อตราสารหนี้ที่เป็น non rating นะครับแล้วก็พอยังไม่มีข่าวอะไรก็พอครบกำหนดก็ roll over roll over ก็คือต่ออายุนะครับสมมติว่า ตราสารหนี้อันนี้อายุ 3-4 ปีหรือว่า 3 หรือ 5 ปีพอครบผมก็ต่อนะครับเพราะว่าไม่รู้เอาเงินไปไหนผลตอบแทนก็ดีก็ต่อไปนะฮะแต่นี้ถ้าเกิด IFEC เกิดมีการ ไม่สามารถ ชำระหนี้ได้นะครับอันนี้ก็อาจจะผลกระทบต่อตัวอื่นนะฮะพอผม กังวลเรื่องอันนี้เป็น non rating นะครับไม่ใช่ปตท.ไม่ใช่ CPO อย่างเงี้ยนะครับผมก็อาจจะขอ ขอถ่ายถอนนะครับซึ่งอันนี้อาจจะทำให้ เกิดความปั่นป่วนขึ้นมาแล้วก็ตัว IFEC เองถ้าเปิดขายก็อาจจะลงมาฟลอร์ถ้าลงมาฟลอร์ก็อาจจะมีผลกระทบต่อการ force sell นะฮะของพวกที่เล่น margin อันนี้พอดี TISCO ไม่ได้เปิดไว้ผมเลยมองว่า อาจจะต้องรอฮะต้องรอ IFEC เปิดขายนะครับส่วนตลาดหลักทรัพย์เองก็รู้อันนี้นะฮะก็เลยปิดไม่ให้ IFEC จัด เรียกว่า จัดเต็มเลย suspend มันนานๆเลยนะครับประชุมผู้ถือหุ้นก็ประชุมไปนะครับผมก็ suspend ไปเรื่อยซึ่งอันนี้อาจจะผมคิดว่าตลาดอาจจะกังวลตัวนี้เหมือนกันนะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นไทย underperform ไปนะครับส่วนประเด็นอื่นๆเนี่ยยังมองไม่เห็นเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะประเด็นอื่นๆจะไปกังวลเรื่องอะไรก็มีกังวลเรื่องนี้เพราะว่าโดยปกติแล้วเดือน มีนาเมษาก็เป็นเดือนที่ตลาดหุ้นมักจะขึ้นนะฮะเนื่องจากว่าเราสังเกตเห็นว่าหุ้นตอนนี้ก็มีการทยอยประกาศปิด XD ออกมานะครับอาจจะเป็นประเด็นความกังวล IFEC จะกระทบ ถ้าเปิดขายจะกระทบต่อ Margin Loan ของตัวอื่นๆพอถูก Margin Loan อาจจะ Force Sell พอ Force Sell ปุ๊บรายใหญ่ที่มันเล่นหุ้นมีทั้ง IFEC ด้วยนะฮะอาจจะต้องขาย IFEC ออกเพราะ IFEC ขาดทุนก็ไปพานาโลต้องขายตัวอื่นที่กำไรออกไปด้วยเพราะนั้นช่วงนี้จะเห็นว่าหุ้นที่ขึ้นมาเยอะทั้งหลายเนี่ยโดนขายหมดนะครับเพราะนั้นอาจจะไม่ใช่ประเด็นเรื่องของ fundamental อาจจะเป็นเรื่องของความกลัวตัวนี้มากกว่านะครับแล้วก็ความกลัวถึง domino effect จากการที่ IFEC ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าชดเชยนะครับ หลีกเลี่ยงการ default ได้ในเรื่องของ พวกตราสารหนี้ที่ครบกำหนดที่เป็น non rating นะฮะคือตราสารหนี้มีทั้งเป็น rating กับ non rating ถ้าเป็น rating นี่ไม่เป็นไรนะครับ rating พวก CPO พวกปตท.พวกอะไรที่ออกตราสารพวกนี้เขาก็ออกนะฮะเพียงแต่ว่าของพวกนี้เขา fundamental ก็ปึกนะฮะ เอาละครับอันนี้ก็ต้องมานั่งระวังไอ้ตัวนี้เหมือนกันนะครับสำหรับประเด็นอื่นๆไม่ค่อยมีอะไรฮะประเด็นอื่นผมก็เห็นผลประกอบการก็ประกาศออกมาดีตามคาดนะครับอย่างพวกปิโตรเคมีออกมาดีปรากฏว่าพี่แกขาย <laughs> ไม่แทนที่จะถือนะครับไม่ซื้อนะครับ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ไปแต่วันนี้ปตท.กับสผ.น่าจะขึ้นจากการขึ้นของราคาน้ำมันนะครับก็เลยวันนี้มองเปิดบวกแต่เปิดบวกคาดว่าคงมีแรงขายออกมานะครับเพราะฉะนั้นตัว SET Index ผมก็มองว่า ถ้าขึ้นต้องขึ้นแรงๆเลยนะครับหมายความว่าเปิดมาบวก4แล้ว ขึ้นไปยืนเหนือ 1,570 เลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนที่หุ้นลงมาแรงๆเป็นเพราะว่าหลุดแนวรับที่1570เพราะนั้นถ้าขึ้นต้องบวก6บวก8แล้วยืนเลย ยืนทั้งวันนะฮะถ้ายืนอย่างนี้ผมคิดว่าแรงซื้อกลับอาจจะกลับเข้ามาแต่ถ้าขึ้นไปบวก7บวก8แล้ว ถอยลงมาอีกนะครับถอยลงมาจนกระทั่งติดลบอันนี้ผมคิดว่านักลงทุนคงจะไปกังวลเรื่องอื่นละนะครับไม่ใช่เรื่องผลประกอบการนะครับซึ่งบางทีเราก็หลงประเด็นกันนะฮะสรุปแล้ววันนี้ก็มองแนวรับ 1560 ห้ามหลุดครับแล้วก็แนวต้าน 1570 ทะลุ 1570 ดีขึ้นนะครับทะลุ 1570 ก็จะเป็นมีแนวต้าน 1575 1580 เอาทีละ 5 จุดละกันนะครับก็ดูแบบนี้เป็นหลักนะครับสำหรับตัว Set 50 ยังอยู่ในแนวโน้ม neutral position นะครับเมื่อวานนี้ลบไป 8 จุดสำหรับ Set 50 นะฮะอยู่ที่ 981 แนวรับวันนี้ก็ 978 975 Set 50 ยังมอง sideway นะครับกรอบแนวรับ 975 กรอบแนวต้าน 995 นะครับทะลุ 995 เป็น buy หลุด 975 เป็น sell แล้วก็วันนี้ดูง่าย ดูง่ายแปลว่าอะไรฮะวันนี้ถ้าตลาดหลุดแนวรับก็คือหลุดแน่ เพราะว่าวันนี้ข่าวดีเพียบนะฮะตั้งแต่หุ้นทั่วโลกขึ้นหลายประเทศทำ all time high ตัวเลข PMI ยุโรปดีนะครับเปิดมาตลาดเอเชียดีเงินบาทแข็งค่านะครับถ้าเป็นอย่างนี้แล้วลงอ่ะอันนี้ชัดเจนแสดงว่าลงต่อแน่นะครับวันนี้ก็ดูง่ายๆอย่างนี้ส่วนราคาทองคำยังไม่ต้องทำอะไรนะครับยังเป็นลักษณะไซด์เวย์นะฮะก็เหมือนเดิมราคาทองคำเช้านี้บวกไปแค่2เหรียญก็เลยไม่ค่อย มีประเด็นอะไรทองคำยังคง wait and see ฮะนะครับตอนนี้อยู่1237เหรียญต่อทรอยออนแนวรับอยู่1220แนวต้านอยู่1250ตอนนี้ก็อยู่ตรงกลางๆสวัสดีครับ